เฮ้ย ได้เป็นฆาตกรแล้ว สีม่วงด้วย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Among Us กันอีกแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้เป็นลูกเรือนะครับ แล้วก็ได้โดนฆาตกรสังหารแบบยิงหัวดังปุ้งกันเลยทีเดียวสำหรับใน part นี้นี่เราจะมาดูกันว่าเราจะได้เล่นเป็นฆาตกรหรือไม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองหาห้องที่มีฆาตกรประมาณ 2 คนละกัน ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง พร้อมที่จะเริ่มเล่นหรือยังเอ่ย มา part ที่ 2 กันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เริ่มออนไลน์กันเลย เดี๋ยวผม Imposter 2 คน รู้สึกว่าจะมีน้องๆคอมเมนต์บอกว่าเราสามารถเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้ครับผม นี่ก็จะเป็นคุยแบบภาษาอังกฤษนะครับ พอจะสามารถอ่านกันรู้เรื่องนิดหนึ่งฮึชึบโอเคครับผม ตอนนี้นี่เป็นสีน้ำตาลงั้นเหรอ ขอเปลี่ยนเป็นเนี่ยผม สีเหลืองแล้วกัน จากนั้นก็เปลี่ยนหมวกนิดหน่อย เป็นลูกโป่ง โอ้โห สุดแสนจะน่ารักเอาละเริ่มเล่น มีใคร error ออกไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เป็นฆาตกร โอ้ย ด่านนี้อีกแล้วครับผม มา ตอนนี้นี่เราก็ต้องระมัดระวังในการทำภารกิจ โอ้โห เริ่มมานี่ เราแบบว่าได้ทำภารกิจตรงนี้เลย โอเคนะครับ น่าจะเป็นการดาวน์โหลด อุ๊ย มีการดับไฟอีกแล้ว เห็นสีขาวๆนะครับ แล้วก็สีม่วงนี่ลงไปด้านล่างครับผม แม่ฝ่ายฆาตกรนี่จะบอกว่าสามารถมองเห็นเราได้แบบสบายๆนะครับ โอเค ไหนดูสิ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องออกซิเจน เดี๋ยวก่อน จะเอ โอ้โห มีสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ครับผม มา เราจะต้องเทเศษขยะจากยานออกไปให้หมด เรียบร้อยไปสิ เฮ้ย อุ๊ย ตกใจ สีส้มครับผม แล้วก็สีน้ำเงิน ตอนนี้นะครับ ภารกิจห้องนี้ก็มี ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น อ๋อ การนำทางครับผม จึ๊บ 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 ไปดิ เฮ้ย เสียเวลา เอ้ย เร็วๆ ไม่มีใครซ่อมไฟเลย เฮ้ย อุ๊ย สีฟ้า เฮ้ย เฮ้ย สี เห็นต่อหน้าต่อตา เฮ้ย สีส้มครับผม เดี๋ยวเราจะบอกว่าสีส้มเป็นฆาตกร เอ้า เฮ้ย แพ้ได้ไงอะ หรือว่าคนมันออก โอ้โห มีการถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็แพ้ทันที เฮ้ย แทบไม่ต้องจะเล่นเลยเมื่อกี้นี้ โอ้โห เมื่อกี้นะครับ ต่อหน้าต่อตา เอ้า เจ้าของห้องออกไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ออกดีกว่า ไปห้องใหม่นะครับ เอาละ กำลังจะเริ่มในอีก 3 2 1 จุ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  เอ้า ฆาตกรออกไปแล้ว รู้สึกว่านี่จะเป็นดาวอะไรเอ่ย ไม่ใช่ดาวแต่ว่าอยู่บนยานเต่านะครับ ห้องแรกก็มีภารกิจให้ทำ แล้วก็มีคนออกไปเยอะ โอ้โห ปึ๊บเฮ้ยแม่คนนี้ชื่อเลสน่าสงสัยจริงๆ โอเคนะครับน่าจะไม่ใช่ชื่อเลสแต่ว่าตัวสีเขียวอุ๊ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย สีม่วงกับสีเขียวนะครับตอนนี้นี่เราจะแยกออกมาที่ห้องตรงนี้เปิดสวิตช์ แม่ห้องตรงนี้นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับการฆ่าเชื้อก่อนโอเคด้านบนนี่ reactor ใช่ไหมโอเคนะครับดูซิปรับตรงนี้ครับผม เป็นห้องพลังงานแล้วก็จะมีเนี่ยผมห้องแลบเป็นภารกิจอะไรเอ่ยเราอยู่คนเดียวซะด้วยนะตอนนี้อ๋อคัดแยกครับผมประเภทเนี่ยผมเป็นแร่แล้วก็เป็นพวกสิ่งมีชีวิตจะอยู่ตรงนี้เอาละแถวนี้นี่ไม่มีภารกิจกันแล้วมาระหว่างนี้นะครับอาจจะมีคนตายได้ decontamination เฮ้ยสีชมพูครับผมเดดพูลอันนี้สามารถเช็คได้ว่าใครกำลังทำอะไรกันบ้างไม่ใช่สิไปไหนกันบ้างนะครับโอ้โหสีม่วงชื่อเลดห้องแอดมิน มา ดูสิอ๋อนี่ครับผม6 1 9 7 5ปั๊บ โอเค เฮ้ยมีคนเจอศพครับผมสีเขียวตายสงสัยใครเอ่ย yellow เฮ้ยมันโหวตกันแล้วล่ะน่าจะเป็นสีชมพูหรือเปล่าเฮ้ยมั่วครับผมไม่ใช่ ดูความแบบ ตกจากอากาศ <laughs> เรียบร้อยเป็นไงสีชมพูเห็นไหมบอกแล้วเรายังจำห้องไม่ค่อยได้นะครับผมการจะบอกห้องนี่ค่อนข้างจะงงนิดหนึ่งประสบการณ์โดนโยนออกจากยานครั้งแรกนะครับค่อนข้างจะหัวร้อนนะครับผมเห็นเราวิ่งมาอะไรก็ไม่รู้แล้วศพอยู่ไหนยังไม่รู้เลยมาถึงก็โหวตเฉยทีหลังนี่เราอาจจะต้องแก้ตัวให้เร็วกว่านี้บอกว่าไม่ใช่ฉันอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ค่อยๆหาหลักฐานกันก่อนนะครับเอาละเริ่มเลยอีก3 2 1แม่ถึงกับต้องดมยาดม ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้วตอนนี้นี่เราจะไปที่ห้องเวปพอนนะครับผมมาพร้อมกับตัวสีดำนี่ตรงนี้นี่ไม่น่าจะมีคนฆ่าเรา สีดำนี่ลงไปด้านล่างครับผมมาเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า ศพนี่จะอยู่ที่ไหนนะครับถ้ามีคนฆ่าปึ๊บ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 เรียบร้อยครับผมแล้วก็ ตรงนี้นี่มีภารกิจไหมไม่มีครับผมอีกทีหนึ่งคือห้องชิวโอเคนะครับเราจำได้ว่าเอ้ยมีคนนะผมเจอศพแล้ว player สีฟ้าตาย where down lower engine อยู่ข้างล่างห้อง engine ล่ะสีแดงเห็นสีน้ำเงินใช่ไหม I was in admin I was navigator <laughs> โหวตใครวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนน่าจะเป็นเดี๋ยวก่อนนะ skip โหวตแล้วกันไม่รู้ว่าใครนะครับผมโอ้โหสีน้ำเงินนะผมแสดงว่าสีน้ำเงินนี่น่าสงสัยนะครับดูสิ ไม่ใช่โอ้โหเรียบร้อย Imposter เหลือ2คน เหลือเยอะเหมือนกันนะตอนนี้นี่เฮ้ยสีม่วงลงไปด้านล่างสีแดงกำลังตามมาครับผมแล้วก็ดูกล้องหน่อยสิเราจะได้เห็นการเคลื่อนไหวโอเคอุ๊ยมีคนกดครับผมกดปุ่มรวมตัวเพื่ออะไรเอ่ยดูสิ What I saw blue and red at lower engine สรุปน่าจะเป็นสีแดงอย่างนั้นล่ะสมมุติว่าเราลองโหวตสีแดงนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าใครนี่อยู่ตรงไหนบ้างโอ้โหโหวตกันเพียบถ้าไม่ใช่นี่สีเขียวนะครับเป็นคนโกหกอ้าวใช่ครับผมเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งคน มาภารกิจนี่ยังไม่เสร็จสิ้นกันเลยแต่ว่าฆาตกรเหลืออีกแค่คนเดียว โอ้โหดับไฟแบบนี้นี่กะจะฆ่าที่ห้องไฟใช่ไหมเอ่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบเปิดไฟก่อนมาเฮ้ยจะ ปั๊บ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  เรียบร้อยสีเขียวนี่ไม่น่าใช่สีขาวแอบอยู่ตรงนี้เฮ้ยน่าสงสัยจริงๆเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเคครับผม ต่อไปสีเขียวกลับไปแล้วแล้วก็สีส้มสีดำอยู่ที่ตรงนี้ปึ๊บต่อสายไฟแป๊บหนึ่ง โอเค เฮ้ยมีคนดูกล้องอยู่เพราะว่ากล้องนี่มีไฟกระพริบกระพริบมีคนกำลังปิดระบบนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องมาไปแก้ระบบกันหน่อย นี่ตรงห้องนี้ปรับจูนคลื่นวิทยุมีสีม่วงกับสีเขียวสีเขียวนี่ ใช่หรือเปล่านะเมื่อกี้นี้ก็แก้ไฟใช่ไหมโอเคครับผมตอนนี้นี่เราจะไปที่ห้องเวปพอน ดูสิสีน้ำตาลอยู่ที่ตรงนี้สีขาวมาตรงนี้แล้วล่ะแล้วก็ตรงนี้เลยปึ๊บ เลี้ยงไฟครับผมจากนั้นก็ ห้องแรกนะครับภารกิจนี่ค่อนข้างจะขึ้นไปเรื่อยๆปั๊บ โอเค เราต้องจำห้องให้ได้ว่าที่ตรงไหนนี่เป็นห้องอะไรกันบ้าง Lower Engine ก็คือด้านซ้ายล่างใช่ไหมโอเคครับผมเราอยู่ที่ห้องแอดมิน เฮ้ยเฮ้ย เห็นศพพอดีเมื่อกี้อะไรเนี่ยภารกิจเสร็จสิ้นแล้วล่ะโอเคครับผมตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็จะรอนะครับจนกว่าเราจะได้เป็นฆาตกรเฮ้ยได้เป็นฆาตกรแล้วสีม่วงด้วยโอเคครับผม แล้วก็เป็นด่านเนี่ยผมด่านที่อยู่บนดวงดาวที่เป็นลาวานะครับเริ่มมานี่เราก็จะ ทำภารกิจตรงไหนดี เราต้องเนียนไปกับผู้คนให้ได้นะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดมุดท่อนะครับอย่างที่บอกว่าเราสามารถมุดท่อได้อะไรนะเริ่มมาปุ๊บมีคนแบบ กดโหวตเพื่ออะไรเอ่ยบิ๊กโพลี่ดาร์กบูเดี๋ยวก่อนเราต้องเนียนนะครับผมยังไม่ทันจะรู้เลยมาถึงก็จะโหวตบ้าไปแล้วโคตรมั่วโหวตคนอื่นซีซัวไม่ได้นะ เข้าใจไหมเฮ้ยโอ้โห มาถึงก็แม่โหวตสีน้ำเงินแบบมั่วซั่วนะครับผม แต่ว่าคะแนนเสมอกับการ skip ก็เลยไม่มีใครโดนโยนตกลาวานะครับ แล้วก็การจะฆ่านี่จะมี cooldown ประมาณระยะเวลาหนึ่งนะครับผม มา ตอนนี้นี่เราจะทำเป็นอยู่ที่ห้องตรงนี้นะครับ ห้อง O2 ห้องผลิตออกซิเจน บางทีก็ต้องเนียนนะครับผม ให้หลอดภารกิจมันขึ้น แล้วก็ขอทำการ นี่ครับผม เดินเล่น ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็สามารถไปฆ่าแบบนี้ได้ <laughs> เฮ้ย มีคนด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่เนียนเมื่อกี้นี้ <laughs> แล้วเราก็จะบอกว่า where <laughs> เนี่ยผม ไอ้คนสีแดงก็ยัง dark blue อีก เมื่อกี้นะครับ ใครเห็นเรา dark blue kill บ้าไม่ใช่โหวต dark blue <laughs> เราก็จะโหวต dark blue เพื่อกำจัดคนบริสุทธิ์นะครับ หรือว่ามันมองสีเราผิดเมื่อกี้นี้ you are fake เมื่อกี้นะครับ การฆ่าแบบนี้นี่อาจจะโดน report ได้ แม่พอดีไม่เห็นว่ามี2คนไงเมื่อกี้นี้ ดูนะครับผม โอ้โห dark blue <laughs> แล้วไม่มีใครเห็นเราด้วยเหรอเมื่อกี้นี้ มันเห็นชัดๆเลยนี่ โอ้โห เรียบร้อย ฉันไม่ใช่ imposter เรียบร้อย ตอนนี้นี่เราก็ เนี่ยผมอยู่กับเจ้าสีเขียว เราจะทำเป็นนี่เลยครับ ดูชีพจร เอ้า ออกไปกี่คนวะเนี่ย เฮ้ย ออกไปหมดเลย อุตส่าห์ได้เป็นนี่ยังแทบไม่ได้เล่นปะโถ โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้นี่เรียกได้ว่าเรานะครับโดนโหวตออกจากยานนะครับผม แล้วก็ได้เล่นเป็นฆาตกรอีกด้วย ยังไงนะครับ เราอาจจะต้องไปฝึกให้มากกว่านี้ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความสนุกของเกม Among Us ในตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ